สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัย เนตรอัมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆเข้าเรือนจำไม่ผิดนะครับ ฟังไม่ผิด วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆเข้าเรือนจำแต่เข้าไปเพื่อพบผู้ต้องขังหรือจำเลย ของเรานะครับ ซึ่งเราในฐานะทนายความของจำเลย ที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำโดยไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ในระหว่างการพิจารณาคดีนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปพบเพื่อให้เซ็นใบแต่งตั้งทนายความบ้าง ไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมบ้างนะครับ ครับในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านนะครับที่เป็นทนายความ เข้าไปในเรือนจำเพื่อพบผู้ต้องขังนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทราบก่อนนะครับว่าจำเลยของเราหรือลูกความของเราที่ถูกขังนั้นนะครับ ต้องขังอยู่ที่เรือนจำไหนนะครับ และก็ แดนไหนนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราก็สามารถทราบได้จากตัวจำเลยเอง หรือจากญาติของจำเลยนะครับ แต่หากในกรณีที่เราไม่สามารถทราบแดนของจำเลย ว่าจำเลยถูกขังอยู่แดนไหนได้นะครับ เราก็สามารถไปขอตรวจสอบได้จากข้อมูลที่เรือนจำนั้นๆนะครับ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ คอยตรวจสอบให้เราได้นะครับ และการที่เราจะต้องเข้าไปพบผู้ต้องขัง ในเรือนจำนั้นนะครับ เราก็จำเป็นจะต้อง จัดเตรียมเอกสารบางอย่างนะครับสำหรับในกรณีที่จำเลยยังไม่ได้เซ็นใบแต่งตั้งทนายความ ให้เราเป็นทนายความให้เขานะครับ เราก็จะต้องเตรียมใบแต่งทนายความพิมพ์ข้อความให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่เรียบร้อยบางทีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะไม่ยอมนำไปให้ ตัวผู้ต้องขังหรือจำเลยลงลายมือชื่อนะครับ อีกอย่างก็คือว่าการนำใบแต่งทนายความไปให้ผู้ต้องขังหรือจำเลยลงลายมือชื่อนั้นนะครับ โดยปกติเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จะเป็นผู้ลงลายมือชื่อรับรองลายมือชื่อของจำเลยที่ เซ็นในใบแต่งทนายความนะครับ แต่หากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่ได้ลงลายมือชื่อรับรอง ก็ไม่เป็นไรครับ ทนายความก็สามารถรับรองได้นะครับ แล้วก็จะต้องจัดเตรียมสำเนาใบอนุญาตทนายความแนบไปด้วย เพื่อยืนยันว่าเรา ที่จะเข้าพบผู้ต้องขังในเรือนจำนั้น เป็นทนายความจริงนะครับ ครับเมื่อเราจัดเตรียมเอกสารทั้งสองอย่างแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปเรือนจำด้วยกันเลยครับ เมื่อถึงเรือนจำนะครับ สถานที่แรกที่เราจะต้องไปก็คือ ห้องพบทนายนะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ จำเลยหรือผู้ต้องขัง เขาเรียกอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะได้ออกมาพบกับเราคือพบทนายความที่ห้องนี้นะครับ ห้องพบทนายความก็จะเป็น ห้องที่มีผนังกั้นชั้นเดียวนะครับ สามารถมองเห็นกันได้ใกล้ชิดหน่อยนะครับ แต่การพูดคุยก็อาจจะไม่ได้ยินชัดเจน เมื่อเราเข้าไปถึงเรือนจำนั้นๆนะครับ โดยปกติ ที่หน้าห้องพบทนายก็จะมีล็อกเกอร์เพื่อให้ทนายความนะครับ เก็บเครื่องมือสื่อสารรวมทั้งโทรศัพท์มือถือไว้ที่ล็อกเกอร์นั้นนะครับ เพราะว่าการเข้าพูดคุยกับจำเลยหรือผู้ต้องขังในเรือนจำนั้นนะครับ ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารในการพูดคุยหรือบันทึกนะครับ ดังนั้นเครื่องมือสื่อสารต่างๆ เราจึงจำเป็นต้องเก็บในล็อกเกอร์ไว้นะครับ แล้วก็จะไปที่ห้องพบทนายนะครับ เมื่อไปถึงห้องพบทนายก็จะมี เจ้าหน้าที่ซึ่งบางครั้งก็จะเป็น นักโทษชั้นดีนะครับ ที่ได้รับเลื่อนขั้นมาเป็นผู้ช่วยของผู้คุมนะครับ จะมาเป็นผู้ดูแลห้องพบทนาย แล้วก็คอยให้บริการให้คำแนะนำนะครับ ในห้องพบทนายก็จะมีคำขอพบผู้ต้องขังนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบพิมพ์ที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำแบบพิมพ์ คำขอพบผู้ต้องขังนั้นนะครับ มากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อทนายความสำนักงานทนายความใบอนุญาตทนายความ แล้วก็เราต้องการจะพบผู้ต้องขังชื่ออะไร นะครับ อยู่แดนไหนนะครับ เราก็ระบุรายละเอียดลงไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมอบใบคำขอนี้ พร้อมไปกับสำเนาใบแต่งทนายความ และสำเนาใบอนุญาตทนายความนะครับ ในกรณีที่เราได้รับการแต่งตั้งเป็นทนายความจากจำเลยแล้วนะครับ แต่หากเป็นกรณีที่จะขอให้ จำเลยแต่งตั้งทนายความให้นะครับ เราก็เตรียม ใบแต่งทนายความฉบับจริงไปเลยนะครับ แล้วก็สำเนาใบอนุญาตทนายความเพื่อการยืนยันว่าเราเป็นทนายความมาพบจำเลยจริงนะครับ แล้วก็มอบให้กับผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ดูแลห้องพบทนายนั้นนะครับ เพื่อนำไป เบิกตัว จำเลยหรือผู้ต้องขังมาพบเราที่ห้องพบทนายนั้นนะครับ สำหรับการพูดคุยกับผู้ต้องขังนะครับ จะไม่มีกำหนดเวลานะครับ ว่าจะให้พูดคุยได้ ในช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ มากน้อยแค่ไหนเราสามารถพูดคุยได้จนกว่าจะพอใจแล้วก็จนกว่าจะหมดรายละเอียดหรือเรื่องราวที่เราต้องการสอบถามนะครับ สำหรับการพูดคุยนั้นก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยผ่านระบบอินเตอร์คอมนะครับ หรือเป็นการยกหูโทรศัพท์คุยกันโดยตรง2สายนะครับ เราก็จะต้อง พูดคุยกับจำเลยผ่านอินเตอร์คอมตัวนั้นนะครับ แล้วก็สามารถจดบันทึกรายละเอียดได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะนำเครื่องบันทึกเทปหรือโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยได้ อย่างที่บอกแล้วข้างต้นนะครับ คือเราต้องเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์นะครับ สำหรับเวลาที่เราจะเข้าพบผู้ต้องขังนะครับ เราจะเข้าพบได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับ แล้วก็สิ้นสุดการพบผู้ต้องขังในเวลา 15 นาฬิกานะครับ เพราะว่าผู้ต้องขังก็จะต้องกลับไปเตรียมตัวเพื่อขึ้นเรือนนอนนะครับ เราก็จะพบได้ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นนะครับ คือเป็นเวลา 6 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยช่วงเวลาติดเที่ยงเราก็สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับ ครับเมื่อพูดคุยกับผู้ต้องขังจบแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถแยกย้ายกันกลับครับ เขาก็ไปที่เขาเราก็กลับออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเครื่องมือสื่อสาร โทรศัพท์มือถือที่เราเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะครับ เอากลับมาให้ครบถ้วนด้วยนะครับ และสำหรับ ท่านที่ นำใบแต่งทนายความไปให้จำเลยลงลายมือชื่อนะครับ ก็อย่าลืมไปขอรับใบแต่งทนายความที่จำเลยลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้ว จากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการเดินทางไปพบผู้ต้องขังที่เรือนจำหรือจากที่ผมเกริ่นไว้ในเบื้องต้นว่าจะพาทนายความเข้าเรือนจำนี่แหละครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบคงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทนายความวิชาชีพของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ